สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนวิชาประวัติศาสตร์ เราเรียนรู้ในเรื่องของพระมหากษัตริย์ไทย คือรัชกาลที่ เก่งมาก ตอบพร้อมเพรียงกันดีมาก ดังกังวานมาถึงโลกบ้านคุณครูนะ รัชกาลที่5 เอ๊ะ รัชกาลที่5นี่มีพระนามว่าอะไรนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเก่งมากค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำนะคะ บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกคนหนึ่งนะคะ คุณครูก็วันนี้ นำเสนอวีรสตรีไทยด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการน้อยหน้ากันนะ วีรสตรีไทย แต่วีรสตรีไทยที่คุณครูจะนำมาเล่าให้นักเรียนฟังเป็นใครเอ่ย เป็นใครเอ่ยมาดูก่อนจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถ เล่าประวัตินะคะ แล้วก็วีรกรรมของท้าวสุรนารีนั่นเองงั้น วีรสตรีที่คุณครูจะให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ ก็คือท้าวสุรนารีนั่นเองนะคะ เคยได้ยินไหมท้าวสุรนารีมาดู ข้อความเหล่านี้คืออะไรวะ คืออะไรเอ่ยเมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ใช่แล้วนักเรียน คำขวัญประจำจังหวัด จังหวัดอะไรคะ นครราชสีมานั่นเอง หรือส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่าโคราชนะคะ แต่ชื่อก็คือจังหวัด นครราชสีมานะคะ มาดูประวัติของท้าวสุรนารี ท่านท้าวสุรนารีนะคะ ชื่อเดิมว่าคุณหญิงโมเอ๊ะคุณครู ทำไมเป็นคุณหญิงล่ะ แน่นอน ท่านเป็นภรรยาของ ผู้นำใน เมืองนครราชสีมาเมืองโคราชนะคะ ย่าโมเนี่ย คุณหญิงโมเนี่ยเกิดเมื่อประมาณพุทธศักราช 2314 นะคะ ท่านได้สมรสกับพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา เห็นไหมถึงได้เรียกว่าคุณหญิงไงคะ นี่เอง ท่านเป็นภรรยาของปลัดท่านปลัดเมืองนครราชสีมานะคะ เจ้าอนุวงศ์ทำการต่อต้านไทยนะคะ เข้ามา เขาเรียกอะไร บุกรุกบ้านเมือง เข้ามาตั้งกองทัพเข้ามาจะมาโจมตีไทย เจ้าเมืองพญาและก็พญาปลัดเผอิญเดินทางไปปฏิบัติราชการที่กรุงเทพนะคะ เจ้าอนุวงศ์ก็กวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมากลับเมืองเวียงจันทร์นะคะ กลับเมืองเวียงจันทร์ คุณหญิงโมก็เป็นหนึ่งในเชลยศึกที่ถูกกวาดต้อนไป แต่นะคะด้วยความกล้าหาญนะคะของคุณหญิงโม ก็ทำให้พระองค์นั้นมีสติยังไงระหว่างการเดินทางคุณหญิงโมก็ได้ปลุกแล้วก็ปลอบใจชาวเมืองนครราชสีมานะคะ ไม่ให้เกิดความ อะไรล่ะหวั่นเกรงหวั่นกลัวนะคะ ให้รู้จัก อดทน อย่าไปเกรงกลัว กับ ทหารที่มา กวาดต้อนไปเป็นเชลยวิธีการของคุณหญิงโมก็คือ ใช้ความอดทนไม่ตื่นเต้นแล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็แกล้งติดตามกองทัพ เวียงจันทร์ไปเดินทางไป แล้วก็เดินตามพยายามที่จะเดินช้าๆนะคะระหว่างทางเนี่ย ให้ ตระเตรียมมีดจอบแล้วก็ ช่วงที่หยุดพักเนี่ยก็ลักลอบตัดไม้เพื่อเอามาทำเป็นอาวุธสะสมเสบียงไว้สะสมอาวุธไว้ แล้วก็จัดสุราอาหารเอาไว้เลี้ยงดู ทหารเวียงจันทร์ทำให้ทหารเวียงจันทร์เนี่ยตายใจ นักเรียนคิดว่าวิธีการเหล่านี้นักเรียนคิดว่าคุณหญิงโมน่ะสามารถ ทำปฏิบัติการเนี่ยได้สำเร็จไหม สำเร็จไหมเอ่ย นะ เมื่อถึงทุ่งสำริดนะคะทุ่งสำริด ก็ได้ทำการต่อสู้กับทหารเวียงจันทร์แน่นอนเมื่อกี้คำถามคุณครูจนได้รับชัยชนะนะคะจะไม่ชนะได้อย่างไรล่ะคุณหญิงโมได้ ใช้สติได้ เตรียมอาวุธนะคะสักขนาดนั้นแน่นอนก็ด้วยความกล้าด้วยความสามัคคีของ ชาวนครราชสีมานะคะก็สามารถที่จะ รบชนะนะ เมื่อพูดถึงอีกคนหนึ่งนางสาวบุญเหลือนะคะก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เคียงข้างคุณหญิงโมหรือปัจจุบันเราเรียกว่าย่าโมเนาะ นางสาวบุญเหลือเนี่ยถือว่าเป็นน้องนะคะน้องของย่าโม ถือว่าเป็นสตรีอีกคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญแล้วก็เสียสละนะคะ แน่นอนก็มีอนุสรณ์สถานของ นางสาวบุญเหลือย่า เขาก็ไม่ค่อยเรียกย่าบุญเหลือนะเขาจะเรียก ก็นางสาวบุญเหลือนะคะ ส่วนพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่คือรัชกาลที่เท่าไหร่ทราบไหมเอ่ย รัชกาลที่3นะคะได้โปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อทราบข่าว เรื่องราวต่างๆของย่าโมนะของคุณหญิงโมนะคะก็ได้แต่งตั้งให้เป็นคุณหญิงโมแล้วก็ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นท้าวสุรนารีนะคะเป็นที่ปัจจุบันนี้ทุกคนก็รู้จักชาวโคราชชาวนครราชสีมาแม้กระทั่งจังหวัด ใกล้เคียงที่ อยู่แถวแถวภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม้กระทั่งแต่ละภาคภาคกลางก็จะรู้จัก คุณหญิงโมท้าวสุรนารีในนามว่าย่าโมนะคะ จากเหตุการณ์นะคะต่างๆนะคะ ก็จะให้เราทราบได้ว่าบุคคลที่มีความสำคัญก็คือท้าวสุรนารีแล้วก็ นางสาวบุญเหลือแล้วก็ชาวเมืองนครราชสีมานั่นเอง ทีนี้มาดูปัจจัยที่ทำให้สามารถกอบกู้ไว้ได้คือความกล้าหาญ ความฉลาดหลักแหลมความเสียสละนะคะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าในยุคสมัยไหนนักเรียนไม่ว่าอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นสิ่งที่ ถ้าใครมีนะคะโดยเฉพาะ เราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยถ้ามีทั้งความกล้าหาญมีความฉลาดหลักแหลมและที่สำคัญความเสียสละเนี่ย มันก็สามารถทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะอย่างถ้าเป็นในประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องราวของยะโมก็สามารถทำให้กอบกู้อิสรภาพแล้วก็ สามารถที่จะช่วยเหลือ เมืองนครราชสีมาไว้ได้นะคะวีรกรรมของท้าวสุรนารีเนี่ยก็ สามารถกอบกู้เมืองนครราชสีมาได้สำเร็จแล้วก็ปกป้องไม่ให้ข้าศึกเข้าโจมตีมาถึงกรุงเทพได้นะคะ จากเรื่องราวต่างๆแม่เรนคิดว่าจริงอยู่เราไม่ได้อยู่ในสมัยนั้นเนาะเราอยู่ในยุคปัจจุบันยุคของกรุงรัตนโกสินทร์ อยู่ในแผ่นดินของ ราชวงศ์จักรีรัชกาลที่10งั้นเราเนี่ยสามารถปฏิบัติตนเอาแบบอย่างของ ท้าวสุรนารีหรือย่าโมมาเป็นแบบอย่างได้อย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนท่านเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีความเสียสละ ดังนั้นเราไม่สามารถเราไม่ต้องไปสู้รบกับใครเลยเรา สู้รบกับตัวของเราเองนี่แหละคือทำความดีนะคะมีความอดทนเรียนออนไลน์เนี่ยก็ตั้งใจเรียนเนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ถ้าพูดถึงชุมชนเราก็ ช่วยกันเก็บขยะนะปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมต่อสังคมก็ช่วยเก็บขยะในโรงเรียนในชุมชน แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา แล้วก็ช่วยสอนการบ้านเพื่อนด้วยนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้สอนการบ้านเพื่อนสอนการบ้านน้องนะคะสอนการบ้านพี่ได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็สอนไปเถอะพี่น่ะ แล้วก็กล้าพูดกล้าทำแล้วก็กล้ายอมรับผิด นะคะบางครั้งเราอาจจะทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำผิดโดยที่ไม่ตั้งใจงั้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราพลาดแล้วก็พยายามแก้ตัวเสียใหม่ ดังนั้นท้าวสุรนารีเนี่ยถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อวีรสตรีไทย ที่มีความกล้าหาญกอบกู้ชาติบ้านเมืองให้พ้นจากข้าศึกที่มาลุกรานประเทศของเรานะคะ เอาละนักเรียนลองตอบคำถามนี้สิคะ นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะ เนี่ยเช่นเดิม ถ้านักเรียนเรียนวันอังคารก็ใช้เขียนวันที่ตามวันที่นักเรียนได้เรียนนะคะ แล้วก็เรื่องวีรสตรีไทย วันนี้มี 4 ข้อด้วยกัน นะโอเค คำถามที่ 1 ท้าวสุรนารี มีวิธีการต่อสู้กับกองทัพเวียงจันทร์อย่างไร ยากไหม ถ้ายาก เรียนก็สามารถย้อนกลับไปดู สไลด์ต้นๆได้ว่าวิธีการของท่านคุณครูเขียนไว้รายละเอียดมากแล้ว ชัดเจนด้วยเป็นข้อๆให้ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็เอามาตอบคำถามข้อที่ 1สำหรับข้อที่ 2 ท้าวสุรนารีต่อสู้กับกองทัพเวียงจันทร์ที่ไหน ที่ไหนทุ่งอะไรนะทุ่งอะไรนะ จำไม่ได้อีกใช่ไหมจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูที่สไลด์ใหม่ได้นะคะ ข้อ 3 วีรกรรมของท้าวสุรนารีตรงกับรัชกาลพระมหากษัตริย์พระองค์ใด มาองค์ใดเอ่ย ก็เขียนเอาคำตอบไปเขียนในข้อ 3 ข้อ 4 คุณธรรมที่ควรยกย่องของท้าวสุรนารีมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณครูเขียนไว้เป็นข้อๆเลย ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดู นะคะ สไลด์ต้นๆ ก็โจทย์ไม่ต้องเขียนนะลูก เอาแต่คำตอบไปเขียนนะคะ โอเค เช่นเดียวกันวันมีเฉลยแต่ไม่ให้ดูหรอก นะคะ เดี๋ยวคุณครูตรวจให้เนาะ คุณครูใจดีเดี๋ยวตรวจให้ ก็สำหรับคำถามทั้ง 4 คำถาม อย่างที่บอกถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ลืมก็ย้อนกลับไปดูสไลด์อนุญาตนะคะ แล้วก็ค่อยเขียนค่อยตอบ ขอลายมือดีๆนะลูก ลายมือสวยๆหน่อยเขียนส่งมา แล้วเวลาถ่ายรูป มีบางคนนักเรียนถ่ายรูปมาเบลอมากเลย 1นะ ถ่ายชัดๆหน่อย 2 ดินสอให้มันเข้มๆหน่อยนะคะ โอเคสำหรับ เนื้อหาของวีรสตรีไทยก็คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ